สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เรามาอยู่กับช่องพี่แบงค์สุดเท่ ชาแนล นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นแมปสร้างโรงเรียนไทคูนนะครับ หรือว่าแมปเขาชื่อว่า School Tycoon นะครับ โอเค เดี๋ยวไปเล่นกันเลย โอเคนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ 10 บาทใช่ไหม รอให้เงินขึ้นก่อน โอเคนะครับ อันนี้เท่าไหร่ อันนี้ 50 โอเค ประมาณนี้นะครับ อ๋อ เป็นธงชาติใช่ไหม โอเคนะครับ ที่จอดรถบัส อันนี้ 25 อันนี้ตั้ง 25,000 เนี่ย นะครับผม อันนี้ 125 อันนั้นเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูซิ เท่าไหร่ 15 ที่จอดรถ อ๋อ โอเค อ๋อ โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเค ตรงนี้เท่าไหร่ 25 ใช่ไหม โอเค ประมาณนี้นะครับ อ้าว แต่ตรงไหน อ๋อ นู่นไง ลืมไป ผมลืมไป อันนี้ 50 บาทใช่ไหม โอเค โอเคนะครับ อันนี้ 50 50 บาท โอเค ตรงไหนอีก ตรงนี้เท่าไหร่ 125 ใช่ไหม โอเคนะครับ อ๋อ เป็นแบบว่าพื้นใช่ไหม โอเค 25 อันนี้ 80 โอเค อ๋อ ประมาณนี้นะครับ ประตูด้านหน้า 90 บาท แป๊บหนึ่ง นี่ประมาณนี้นะครับผม แค่นี้ โอเค 90 นี่ 90 อันนี้ 90 ทางเดิน โอเคนะครับ อ๋อ ทางเดินใช่ไหม แบบว่าเวลาจะเดินมาไหนก็จะมีเส้นทาง โอเค อันนี้เท่าไหร่ 90 90 นะครับ โอเค อันนี้อะไร ห้องอะไรเนี่ย ห้องโรงอาหารหรือเปล่า ห้องโรงอาหารหรือเปล่าเนี่ย เห็นเป็นแบบนี้ น่าจะใช่ หรือว่าห้องนี้เป็นห้องอะไร เดี๋ยวต้องดูอีกทีก่อนนะครับว่ามันเป็นห้องอะไร แต่พื้นที่มันก็กว้างอยู่นะครับ ก็แบบว่าจะยิ่งดีเลยนะครับ ประมาณนั้นแหละ อ้าว ไฟมาแล้ว โอเค อันนี้ 250 อันนี้เท่าไหร่ 300 รอก่อน โอเค 300 อันนี้ 150 ผนังพื้นที่พนักงาน โอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้ 180 เดี๋ยวขอไปดูข้างนอกสักหน่อยสิว่า อันนี้ก็ธงชาตินะครับ อันนี้ก็ลานจอดรถ ประมาณนี้ แล้วก็ลานจอดรถ รถบัส นั่นแหละนะครับ อันนี้ค่อยมากดก็แล้วกัน เพราะว่าอันนี้มันตั้ง 25,000 นะครับ ต้องรอไง ผมต้องรอกว่าจะขึ้นถึงอะ เออ ประมาณนั้นแหละ อันนี้ 150 โอเคนะครับ อันนี้เป็นแบบว่า อ๋อ เหมือนห้องอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละครับผม ประมาณนี้ อันนี้ 500 รอขึ้นก่อน โอเคนะครับ แผนกต้อนรับใช่ไหม ต้อนรับคนนักเรียนเข้ามาใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ เดี๋ยวไปดูสักหน่อยสิ อันนี้ก็ธงชาติ แต่ขอไปดูข้างนอกหน่อยสิ โห เฮลิคอปเตอร์เนี่ย ไปดูสักหน่อยสิ ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวผมกลับไปสร้างต่อดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ประมาณนั้น โอเค อันนี้เท่าไหร่ 450 กับ 900 ใช่ไหม โอเคนะครับ อันนี้ 750 สำนักงานเจ้าหน้าที่ใช่ไหม แล้วก็มีธงชาตินะครับ นี่ ประมาณนั้น อันนี้ 900 เดี๋ยวรอให้มันขึ้นก่อนนะครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยว ขอดู ขอสำรวจซิว่ามีห้องอะไรบ้าง ขอสำรวจนิดหน่อย ผมขอสำรวจนิดหน่อยนะครับ ว่ามันมีห้องอะไรบ้าง ผมจะได้รู้ว่าห้องไหนเป็นอะไร อันนี้ห้องกว้างเนี่ย อาจจะเป็น ห้องโรงอาหารหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ต้องรอดูก่อนนะครับ อันนี้900 350 อันนี้500โอเค เป็นห้องแล้วนะครับ อ๋อ เป็นประตู อ๋อ โอเค นะครับ อันนี้ อ๋อ โอเค โอเคนะครับ ประมาณนี้ 500แล้ว โอเค เดี๋ยวนะ ใครขับรถเนี่ย ผมได้ยินเสียงแวบๆ ใครขับรถเนี่ย โอ้ย ปัดโธ่ อันนี้เอาแล้วใช่ไหม อ๋อ ยังไม่เอาลืมไป กดตรงนี้ก่อนก็ได้ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ ก็จะมี น้ำ เครื่องทำน้ำร้อนใช่ไหม นะ เครื่องทำน้ำร้อน เขาเรียกว่าอะไรนะ อ๋อ แล้วก็อันนี้คือไมโครเวฟนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ที่นั่ง รับประทานตรงนี้ก็คือ เอาไว้ ทิ้งหรืออะไรก็เอามาทิ้งที่ถังขยะนะครับ อันนี้ต้มน้ำร้อนน่าจะใช่นั่นแหละครับ ผมก็เรียกไม่ถูกว่ามันเรียกว่ายังไง น่าจะต้มน้ำร้อนนั่นแหละ ประมาณนั้น โอเค ไปดูซิว่ามันเป็นห้องอะไร อันนี้ห้องอะไร อ๋อ สรุปไม่ใช่ห้องโรงอาหารนะ ผมก็ว่าทำไมกว้างใหญ่จัง นึกว่าห้องโรงอาหาร ประมาณนั่นแหละครับ 1,000 พอดีเป๊ะ อันนี้500โอเค มีไฟแล้ว อ๋อ สรุปคือห้องเรียนใช่ไหม อ๋อ ห้องเรียน อ๋อ ตอนแรกผมนึกว่าห้องโรงอาหาร ผมคิดแล้วว่าจะเป็นห้องเรียนแต่ที่เป็นจริงก็ใช่ด้วย จริงๆผมพูดว่าจะเป็นห้องโรงอาหารนั่นแหละ แต่ที่ผมคิดอะ ผมคิดว่ามันเป็นห้องเรียนไง แต่ที่จริงก็เป็นจริงด้วย นะครับ ประมาณนั้น นั่นแหละ โอเค ห้องเรียน โอเค ห้องเรียนเสร็จเรียบร้อย ให้นักเรียนมาเรียนหนังสือนะครับ แล้วก็คุณครูก็สอนนักเรียนนะครับ นั่นแหละ โอเค อันนี้อะไรอีกอะ ไปดูซิ อ้าว เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนสิว่า อ๋อ นี่ไงตรงนี้ใช่ไหม 350 โอเค 350 ตรงนี้เป็น อ๋อ โอเค ตรงนี้เป็นอะไร ตู้เก็บของ อ๋อ เพื่อนๆครับ ตรงนี้เป็นตู้เก็บของนะครับ นี่เห็นไหม นี่ตู้เก็บของอะไร ของอะไรสักอย่างนึงนั่นแหละ อันนี้เท่าไหร่ 250 อ๋อ ห้องน้ำใช่ไหม โอเค สรุปว่า ห้องนี้คือห้องเรียน ห้องนี้คือห้องน้ำ จะบอกนะว่าแบ่งไว้อะ ใช่ไหม แบ่งห้องใช่ไหม น่าจะใช่นะมั้ง นะครับผมก็คิดแบบนั้นแหละ โอเค ห้องน้ำเสร็จเรียบร้อย ตรงนี้ก็ อ๋อ ห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอออกไปเดินเล่นสักหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็คือจุดที่จอดรถนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ธงชาติ โอเค มีพวกไอเทมด้วยนะเนี่ย ไอเทมเนี่ย โอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวผมลุยกันต่อเลยนะครับ ลุยกันต่อเลย ลุยเลย มาสร้างกันต่อนะครับ ให้ถึง 2,000 ก่อน มันจะได้แบบว่าไม่ต้องลดไวมากขนาดนั้น โอเค เสร็จแล้ว แล้วตรงนี้เป็นห้องอะไร อ๋อ เพื่อนผมว่าแล้วว่าตรงนี้เป็นห้องโรงอาหาร อุ้ย ผมว่าแล้วว่าตรงนี้เป็นห้องโรงอาหารแน่นอน อ๋อ ห้องโรงอาหารอยู่ตรงนี้ ตอนแรกอะที่ผมก่อนจะพูดอะ ผมคิดว่า ไอ้ตรงเนี้ยคิดว่าเป็นห้องโรงอาหารที่ผมบอกว่าทำไมมันกว้างจัง แต่ที่จริงมันคือห้องเรียนนะครับ ห้องโรงอาหารก็นู่นอยู่ตรงนู้นนะครับ โอ้ ผมก็ว่าอยู่ทำไมมันแปลกๆ อ๋อ อันนี้ห้อง สรุปห้องนี้คือห้องโรงอาหารเนาะ ผมก็ว่าทำไมมันแปลกๆ ผมว่าแล้วเป็นห้องโรงอาหารแน่นอนเนาะ นะครับ โอเค นี่ห้องโรงอาหารก็ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม ห้องโรงอาหารก็ใหญ่อยู่นะครับ อ้าว แล้วสรุปเติมไฟไหมเนี่ย ทำไมมันดับดับติดติดอ่ะ อ้าว แล้วพอเดินมานี่มันติด แล้วพอเดินตรงนี้มันดับ คืออะไรเพื่อนๆดูดิ ดูใหม่นะเพื่อนๆ ดูนี่นะ นี่พอเดินไปใช่ไหม อ้าว ติด พอเดินมาตรงนี้ อ้าว ดับ มันเป็นยังไง แล้วผมได้กดหรือยังเมื่อกี้ เอานี่ไง อ๋อ ผมก็ว่าทำไมมันแสงสว่างมืดๆ แสงสว่างมืดๆ อุ้ย ไม่ได้กดตรงนี้นี่เอง ไม่เป็นละ หายละ ผมก็งงของผมอะไรก็ไม่รู้ แบบนี้แหละ โอเค ตกใจหมด นึกว่าทำไมมันมืดๆสว่างสว่าง โอ้ย ตกใจ อันนี้ห้องครัว แบบนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเค แบบนี้ก็ประมาณนี้ โอเค อันนี้ไฟครัว อันนี้ห้องอะไรอ่ะ อ๋อ โล่งๆ ไม่ได้สร้างอะไรเลย อันนี้ชั้นโถงทางเดิน 500 เดี๋ยววันนี้ผมขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวไอ้สองอันเนี้ย ไอ้ผนังห้องโถงสองกับหลังคาห้องโถงสอง ค่อยเอามาสร้างต่อพรุ่งนี้นะครับ แต่จริงๆเงินมันก็ขึ้นนั่นแหละ แต่ผมจะสร้างพรุ่งนี้ไง เดี๋ยววันนี้ผมขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมก็สร้างอยู่นะ สร้างมาได้นิดเดียวเอง แต่ก็เป็นได้นั่นแหละ แต่ก็สร้างได้แหละเพื่อนๆนะครับ โอเคเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปไปลงแล้วนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามให้กับช่องพี่แบงค์สุดเท่ ชาแนล ด้วยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาดูช่องผมแล้วอย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆนะครับผม โอเค บ๊ายบายครับ